เป็นจังใดล่ะสู ได้ข่าวว่าหยุมกันเองติ ออกมาเตือน ออกมาขู่กัน ว่าจังใดวะติ จำคำพูดไว้นะ อย่าลืม รักษาไว้ให้ดี เหมือนตอนที่อยากได้ อย่าให้ประวัติซ้ำรอย จำชื่อเพจนี้ไว้ดีๆ อีสเลอครับพี่น้อง อีสเลอมันมาเตือนนะ ผู้สาวเฒ่ากับบ่าววัยทีนครับพี่น้อง ออกมาขู่แล้ว ถ้าเกิดเหตุการณ์ มีกงมีกิ๊ก คุยคนใหม่ จนเตียงหงเตียงหัก จนแบบว่าพลัดพรากจากกันเลิกลากัน จำเพจนี้ไว้ให้ดีๆ กูสิหยุมมึงหมดเลย <laughs> ชีวิตเขา ว่ามีแฮงบ่เคยปรานีไผ มึงสิไปยุ่งหยังนำเขา อีสเลอ เขาบ่ให้ความสำคัญติ เขาไปให้ความสำคัญกับอีสวมหลายกว่าติ มึงต้องทำใจนะ เพราะว่าอีสวมมันน่ะ มันเฮ็ดแบบ ไอ้หยังก็ล่ะ เฮ็ดให้ถืกใจเขา มึงเฮ็ดบ่ถืกใจเขา อีสวมน่ะ มันแบบตามใจซุอย่างเด้ อีสวมเนี่ย แบบว่า เออออเบิดซุอย่าง เขาเฮ็ดจั่งใดเขาว่าดีเบิด บ่คือมึงเด้อีสเลอ มึงน่ะไปขัดแข้งขัดขาเขา ไปเว้าไปอันนี้อันนั้นให้เขา ไปเตือนเขา ไปแนะนำเขา เขาบ่มัก กูสิบอกให้ เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบให้คนไปเตือน ไม่ชอบให้คนไปแนะนำ เขาชอบเป็นคนเออออตามแบบนั้นน่ะ เขาชอบแบบว่า ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ทันครับ ดีครับท่าน ทันครับผม แบบนั้นน่ะ เขามักแบบนั้น เขามักแบบว่าฉันชอบใครเธอก็ต้องชอบด้วยแบบนั้นน่ะ เขามักแบบนั้น มึงน่ะ อีสเลอ มึงไปลิขิตชีวิตเขาบ่ได้ดอก มึงก็ฮู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นจั่งใด เขาเป็นแบบใด มึงสิไปโอ้จั่งซั่นจั่งซี้ มึงถ่า มึงถ่าบ่โดนดอก มึงได้ฟาดแท้ มึงได้หยุมแท้ กูสิบอกให้ บ่ผู้ใดกับผู้หนึ่งล่ะ บ่ผู้หญิงกับผู้ชายล่ะวะ สิออกเป็นไอ้เนี่ย รอย สิออกเป็นรอยไถแปรล่ะมึงอ่ะ สิแปรเปลี่ยนไปน่ะ หรือฉันเองที่ผิด ที่คิดมีใจให้กับเขาเหรอ <laughs> หรือเธอหูเบานะ ต่อไปมึงสิได้ฟังเพลงนี้ มึงสิได้มีเพลงนี้ล่ะเข้ามาน่ะ ต่อไปก็สิเป็นร้องจั่งใดล่ะ ต่อให้มี 101 ผัว ถ้าผู้ชายมันชั่ว ก็จะหาอีกพุ้นแล้ว เดี๋ยวนี้ร้องเพลง ต่อให้มี 100 ผัวน่ะ ต่อไปก็สิ ต่อให้มี 101 ผัวเหรอ <laughs> มึงถามโลดมึง เชื่อกูโลด อย่าให้ประวัติซ้ำรอยนะ ประวัติซ้ำรอย มึงเข้าใจยังผิดหรือเปล่า ประวัติซ้ำรอยน่ะคือจั่งใด คือ ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนผิด ฝ่ายชายบ่ได้ผิดในประวัติซ้ำรอยนะ นะ มึงอยู่ฝั่งใดมึงก็ชัดเจนไปเลย ว่ามึงสิอยู่ฝั่งผู้หญิงหรือสิอยู่ฝั่งผู้ชาย นะ อีสะเหลอ ล่าสุดนี่พี่น้อง นะ ฝั่งทางบักงิ้วนะ ฝั่งทางบักงิ้วก็บอกว่าไม่อยากให้ได้กับคนนี้ นะ ฝั่งทางนางงิ้วก็บอกว่าบ่อยากให้ได้กับบักงิ้ว เอาแล้วครับพี่น้อง หยุมกันเองแล้วตอนนี้นะ หยุมกัน ไม่ชอบ ไม่ชอบตระกูลนี้ เหลียวเว้าบุ้ยนะ หยุมกันมานึ่งมาเนิดอยู่ตอนนี้พี่น้อง เอาตามสบายครับนะ มีกระแส จังสิได้มีกระแส จังสิได้มีคนจ้างงาน แม่นบ่ มันจังสิได้มีคนแบบว่า เขามาติดตาม เขามาเบิ่งหลายๆ ฝากบักตุ้ยนำแน่ล่ะ อย่าลืมบักตุ้ยเด้อ ไอ้บักตุ้ยมีกระแสนำแน่ บอกบักตุ้ยแน่ว่าเลือกแล้ว บอกบักตุ้ยแน่ว่าสารภาพรักแล้ว เราก็ชอบเขานะ จังซั่นจังซี่นะ บักตุ้ยก็สิได้ฮู้ บัดทีนี้ บักตุ้ยคือว่า ไอ้ผีเห็นผีมันเบิ่งกันออก ตุ้ยเบิ่งบ่ออกติว่าอันนี้เป็นหยัง เป็นเก้งหรือเป็นกวาง หรือ I am smart man เบิ่งบ่ออกติตุ้ยเอ้ยนะ คันมึงเบิ่งบ่ออก คันเขาผิดแผกไปนี่นะ เขาเป็นแนวใหม่นี่ มึงเสียเด้ มึงเสียหมาดิตุ้ย นี่แหละครับนะ เขาออกมาข่มขู่ ออกมาขู่แล้ว ผู้สาวเฒ่ากับบ่าววัยทีนนะ อีสะเหลอออกมาขู่ ออกมาเว้าไว้แล้ว กูสิหยุมมึงคักๆล่ะ คันมึงพลาดจังซี่ล่ะพี่น้อง รักษาไว้ให้ดีเหมือนตอนที่อยากได้พุ้นแล้ว บอกให้รักษาไว้ให้ดีๆ ว้ายเนาะ ก็บ่ฮู้แหล้วว่าสิรักษาได้ส่ำใด แม่นบ่ ว้าย คนเฮาใจคนเฮามันแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะ ย่างไปตลาด โอ้ย อยากกินไอ้นี่เด้ อยากกินทอดปลาทูเด้ พอไปเห็นป่นกบก็สิอยากกินป่นกบไปจังซั่นแล้ว โอ้ย อยากกินป่นกบเด้อ เด้ บัดพอไปเห็นสเต็กก็แวะเข้าหาสเต็กกันแล้ว แม่นบ่ คนเฮาน่ะ บางเทื่อน่ะ จิตใจมันแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา คนเฮาอะน่ะ มันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงได้ตลอดนั่นแหละ ก็ซั่นคนเฮามันคบกันมาหลายๆ ปี มันสิเลิกกันบ่ มึงบ่ได้เบิ่งตินะ ข่าวไอ้หมอลำ หมอลำอะน่ะ ได้ข่าวว่าเตียงฮงเตียงหักกันน่ะ เห็นบ่ รักแค่ไหน ถ้าใจมันไปด้วยกันไม่ได้ มันฝืนไม่ได้ มันก็เลิกกัน แม่นบ่ แต่ถ้าเลิก ให้เลิกอย่างถูกวิธี เลิกด้วยการที่บอกเลิกก่อน ก่อนจะไปมีคนใหม่ แม่นบ่ครับพี่น้อง บ่แม่นว่ามีคนใหม่คบซ้อนไปนำ คือจั่งออกโหนกระสงโหนกระแสมื้อนี้นี่ คบซ้อนแล้วก็ยังบอกว่าไอ้ผู้ทรงผู้ชายผิดอยู่หั่นน่ะ แม่นบ่ เอ้ย เนาะ ให้บอกเลิกแล้วค่อยไปมีคนใหม่ ไม่ใช่มีคนใหม่แล้วรอให้ผู้ชายบอกเลิก เนี่ย สุดท้ายก็มานั่งบีบน้ำตาว่าตัวเองเป็น ฉันถูกกระทำ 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 จั่งซี้ บ่แม่นเด้พี่น้อง ต้องเบิ่งนำแน่แม่ ว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายใด ฝ่ายใดผิด ฝ่ายใดถูกอะ สูนี่บ่ต้องห่วงดอก สนับสนุนคนบ่ดี เดี๋ยวสูก็สิไอ้นี่เองล่ะ กูบ่ได้บอกว่าผู้ใดดีบ่ดี มาสนับสนุนคนที่เฮ็ดผิดนะ คนที่เฮ็ดผิดศีลนี่นะ กะ เขาเอิ้นว่าแน่ เดี๋ยวก็สิได้รับเวรรับกรรมไปนำนะ บักใดที่สนับสนุนคนผิดศีลข้อ 3 บักอีใดสนับสนุนคนผิดศีลข้อ 3 เดี๋ยวผัวเดี๋ยวเมียมันก็เฮ็ดเองนะ เดี๋ยวก็สิมานั่งไห้งาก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  เดี๋ยวก็สิกลับบอกว่า ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว แต่ยังยืนยันว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวสิมาบอก ผู้ว่าจ๋า ฉันผิดไปแล้ว ฉันได้รับเวรรับกรรมแล้ว ฉันขอโทษ ต่อไปนี้สูสิเป็นจั่งซี้ล่ะ เบิ่งว่าบ่เชื่อ สิได้มาอ้อนวอนผู้ว่า ให้ผู้ว่าแบบว่า เห็นอกเห็นใจที่ได้รับเวรรับกรรม เอ้ย บ่ต้องห่วงดอก บ่ต้องไปขู่เขาดอก เขาบ่ย้านดอก อีสะเหลอเอ้ย เขาบ่ได้มานั่งสิอ้อนมึงดอก คันเขาแคร์มึงแต่ทีแรกเนี่ย เขาขอโทษมึงแล้ว พุ้น เขาไปขอโทษแต่อีส้วมพุ้นน่ะ เอ้ย นะ สิแบ่งฝักแบ่งฝ่าย สิแบ่งกันแล้วบัดทีนี้ อ้าว นะ เอาไผดีไผอยู่ล่ะบัดทีนี้ เอฟซีไผเอฟซีมัน <laughs> เป็นตาเหลือโตนเนาะสู โอ้ย เลือกเป็นตาน่าสงสารน่าสมเพชดีว่า จักไผเป็นไผ มุนอุ้ยปุ้ย